ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนทำปกคลิปกันนะคะ เนื่องจากว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากมายนะคะไม่ว่าจะเออทาง YouTube หรือว่าทาง TikTok นะคะก็เริ่มแรกเราก็จะใช้แอปนี้นะแอป ibisPaint นะครับผม ก็นะคะเราก็จะใช้แอป ibisPaint นะทำการลบโลโก้ของ Roblox ออกนะคะ ก็คือตัดตรงรูปท้องฟ้าแล้วก็เอามาแปะไว้นะคะผม ปรับอะไรนิดหน่อยเนี่ยให้มันเนียน แล้วก็ซูมเข้าไปแล้วก็ลบ เออแบบเออทำให้มันแบบ เนียนเนียนหน่อยนะคะเก็บรายละเอียดนะครับผม นี่ฮะอืมเนียนมาราเนียนที่สุด อ่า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 โอเค ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรับ เออ ปรับภาพใช่ปะวะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาปรับสีนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะว่าแบบอยากได้สีแบบไหน นะฮะ แล้วก็เราจะมาเออทำอะไรนะ อ๋อ เอาพื้นหลังออกนะฮะ เออรูปนี้เราก็ได้มาแบบเหมือนแคปรูปมา แล้วเราก็เนี่ยลบพื้นหลังให้หมด แล้วก็จะมาเออเพิ่มแสงเงากันนะทุกคน เพื่อความสวยงาม แล้วก็เซฟ โอเค เราก็ทำให้ครบทั้งหมดเลยฮะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะเอากี่ตัว แล้วก็ต่อไปเราใช้แอปนี้ฮะ ชื่อแอปว่า Virgo นะฮะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ แล้วก็เลือกเออพวก พวก พวกตัวตัวนั้นตัวนี้แล้วก็โลโก้นะครับ นี่นะ แล้วก็ทำปรับให้มันใหญ่ขึ้นมา อ่ะขึ้นขึ้นหน่อย แล้วก็เอาพวกเออเนี่ย เออ <laughs> นี่นะตัวละครของเรา ก็แบบเอามาวางวางวาง เออ แล้วแต่คนเลยว่าจะเอาวางไว้ จะเอาวางไว้บนนู้นบนนี้บนนั้น ต่อไปก็จะมาเพิ่มข้อความกันนะฮะ แล้วก็มีให้ปรับสีนู่นนี่นั่นมากมายเลยนะครับผม ตกแต่งตกแต่งนิดหน่อย โดยใช้การใช้อีโมจินะคะทุกคนนะ นึกคำไม่ออก อ่า นี่ก็เป็นการ เออ เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบายนะ ทำตามกันเลยแบบ